อ่ะ
ใช่ครับ
พูดถึงโปรเจกต์นี้ก่อนเชือกป่านเป็นไงบ้างในที่สุด
โปรเจกต์
ในที่สุดสักทีคือเชือกป่านเป็นโปรเจกต์ที่แบบ
เออ
อยากให้มันออกมาดีเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันรอเวลาแล้วทำให้มันดีได้ก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นรอให้ทุกอย่างมันแบบดีจริงๆดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเองหรืออย่างที่บอกว่าพอมันทำจากนิยายแล้วพี่ตัวพี่แกะเองอะยังเขียนนิยายไม่จบ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราทำไปก่อนแล้วมันเพี้ยนจากนิยายมันจะยังไงวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราคุยกับพี่แกะเราก็รอแล้วก็อัปเดตเรื่องเนื้อหากันอีกทีหนึ่งว่า มัน จะเป็นทิศทางไหนแล้วก็คุยเรื่องบทกันแล้วก็ทำบทคู่ขนานไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย
อา อืม
จริงๆที่ผ่านมา 2-3 ปีมันมีความคาดหวังมันทำให้ตรงนี้มันกดดันเรา
จริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าพอจบด้ายแดงแล้วเราวันเกิดเฮียวินตอนนู้นที่ประกาศว่าจะทำเชือกป่านครับเราก็รู้สึกว่าเราอยากรีบทำเหมือนกันเราไม่อยาก take time นานเพราะว่าเอาตรงๆคือตีเหล็กก็ตีตอนร้อนถูกไหมคือกระแสน้องกำลังมารวมถึงด้ายแดงคนก็ยังแบบเฮฮากันอยู่ฮือฮากันอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมันเจอโควิดเสร็จปุ๊บพี่แกะไม่สบายต่ออีกปุ๊บมันก็เลยแบบถูก
drama หมดเลยนะ อืม
delay แล้วด้วยโควิดมา2ปีใช่ไหมกว่าจะทำงานกันต่อได้2ปีนะ <laughs> เราทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างมันก็เลยแบบ delay มาแล้ว พอหายโควิดเริ่มเปิดเราต้อง ทำงานจ้างที่รับเข้ามาไว้ก่อนแล้ว
งาน
อืม
ด้วย
ส่วนตัว
อาตัวด้วย
งานส่วนตัวมันก็เลยแบบถูกคัดเถิบออกมาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ทิ้งโปรเจกต์ขนาดนั้นก็ระหว่างนั้นก็
อืม
work บททำอะไรกันไปอะไรเงี้ยพอทุกอย่างมันเรียบร้อยบทพร้อมถ่ายเราก็เปิดกล้องเลยเหมือนกัน
อ่ะ
อืม
ให้พี่นิวรีวิวบุญเปรมในวันนั้นกับวันนี้
แต่ กับวันนี้
วันนี้เหรอจริงๆถ้าใครได้ดูด้ายแดงเนาะแล้วดูเชือกป่าน EP 1อ่ะจะเห็นชัดมากว่าตัวน้องแตกต่างกับตอนด้ายแดงยังไงคือทั้งเมื่อก่อนเปรมจะเป็นแบบใหม่มากๆเรื่องแรกของเปรมด้ายแดง
อืม อืมอืมอืม
น้องจะมีความเด็กจะมีความแบบ ยังไม่รู้ว่าการแสดงคืออะไรก็มีความใสบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ยังจังหวะไม่คมเล่นไม่ยังไม่ละเอียดอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นเรื่องเชือกป่านน้องโตขึ้นน้องผ่านงานมากขึ้นน้องเข้าใจการแสดงมากขึ้นมันทำให้น้องแบบ เล่น acting ดีขึ้นจังหวะคมขึ้นรู้ว่าต้องทำอะไรมากขึ้น inner ดีขึ้นอะไรเงี้ยอย่างตัวพี่บุญเองก็เหมือนกันถ้าดูด้ายแดงจะตัวผอมมากพี่บอกว่าเหมือนปลาเข็มตอนนั้นแหละตอนนี้ก็แบบบึกขึ้นมาแล้วเป็นเฮียคิวินขึ้นมาหน่อยนี่บึกขึ้นมาหน่อยอะบึกขึ้นมาจากตอนนั้นค่อนข้างเยอะค่อนข้างเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยก็ทุกคนคือทั้งสองคนพยายามแบบเต็มที่มากแบบเปรมเองพี่บุญเองชอบเดินบอกว่า
มึกแล้ว อ่า อืม
ถ้าซีนไหนไม่ได้ให้เอาใหม่เลยนะห้ามปล่อยผ่านนะดุก็ดุไปเลยอยากดุดุได้ดุเลยเรื่องงานดุเลยอะไรเงี้ยเขาก็ยอมเต็มที่
แล้วเรากล้าขดุไหมเพราะว่ามันมีฤทธิ์เด็ดนะ
เราก็
อย่างตอนเด็กมัน
ยังไม่มีเรื่องให้ดุ
อ๋อ
อาคือให้ดู
ยังไม่มีเรื่องให้ดุแต่ว่าทั้งสองคนโตขึ้นคือพอมันโตขึ้นมันก็เลยไม่มีอะไรให้ดุแล้วไงทุกคน
แสดงว่าเขาปรับตัวในการทำงาน
อืม
เขาปรับตัวในการได้
ได้ดีขึ้น
หรือว่าเขารู้มุมเรา
ดีขึ้นใช่
รู้ใจเราว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยแน่นอน
ไม่
เออ
มันก็ยังมีความเป็นตัวมันเยอะอยู่เหมือนกันแต่ก็จะมีความแบบ
เออ
อืม
พอเริ่มอะ คุยกันไว้ว่าไงอะไรอย่างเงี้ยก็
เริ่มแล้วอ่ะพอเริ่มปุ๊บ
อา
จะแค่นี้ก็จะโอเคสองคนก็ได้เก็ตขึ้นอะไรเงี้ย
อา อืม
อาถามว่าฉากจำในด้ายแดงของเขาทั้งใต้ต้นไม้ทั้งบนเตียงนู่นนี่นั่น มันจะ continue ยังไงให้มันขยายเป็น
ใช้ว่าหลายๆซีนในด้ายแดงแล้วกันหลายๆซีนในด้ายแดงมันจะมีการถูกหยิบมาเล่าใหม่ด้วยแล้วก็อย่าง
ขยาย
EP 1ที่เห็นเนี่ยก็คือดึงซีนด้ายแดงมาใช้เลยก็มี
อ๋อ
ก็คือมีทั้งปรับทั้ง เอาของเก่ามาใช้ทั้งทำใหม่
อืม
คือต้องบอกว่าเหตุผลที่ทำใหม่อย่างเช่นซีนของโอมฟุกเนาะดินพาม
อืม
มันไม่สามารถเล่าเนื้อหา conflict ในของเขาได้เพราะฉ
นะ
16 16 EP
ก็ต้องหยิบ
ะนั้นพอมันจำเป็นต้องมีซีนนั้นๆของด้ายแดงที่ต้องดึงมาใช้มันต้องถูกลดทอน conflict ของโอมฟุกออกบางๆเพื่อ
ความละเอียดของเขา
ใช่เพื่อให้มันตบมาอยู่ในเชือกป่านแล้วถ้าคนอยากดูก็กลับไปดูด้ายแดงได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อา อา อา
อืม
มี feel นี้ด้วยเหมือนกัน
สามารถก็คือดูแบบโลกขนานไอ้คู่ขนานได้เลย
ดูคู่ขนานก็ได้ดูได้แบบว่าซีนนี้ปุ๊บซีนนี้คือเชือกป่านซีนต่อไปไปดูในด้ายแดงแล้วกลับมาเชือกป่านต่ออะไรเงี้ยต่อ
ได้
อืม
กันได้มัน con กันได้
อืมแล้วความยากของเชือกป่านในณวันนี้ที่เพิ่งกำกับเสร็จมันคืออะไร
จริงๆยังเหลือคิวอีกนิดหน่อยเหลืออีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงเหลือเนี่ยเหลือแพรการ
อีกหลาย ยังไม่จบใช่ไหมพี่ อา
เหลือแพร
อ๋อ
อืม
การที่ยังไม่ได้ไป
แต่การ
อ่า
ย้ำ
แต่ซีนใหญ่นะ
อ๋อที่ไป
ค่อนข้างใหญ่
อยู่ในห้องอะนะ
ใช่
ใช่ที่อยู่ในห้องอะนะยังไม่ได้ถ่ายก็
เออ เออ
คิดว่ามันน่าจะเข้มข้นมากกว่าเดิมแต่ว่า
อ่า
ความยากใช่ไหม
อ่าอ่า
อา
ความยากของมันจริงๆมันเป็นเรื่องการทำให้ตัวละครคง character เดิมให้ได้
อ่าอ่า
มันยากตรงนี้มากกว่าครับเหมือนกับว่าพอทำแล้วทุกคนต้องไม่รู้สึกว่ามันโดดจากด้ายแดง
แตกต่าง
แดงมา
ใช่ใช่มันคือยากตรงนั้น
ก็คือต้องเอาภาพจำจากด้ายแดงมาไว้ในเชือกป่านเพื่อไม่ให้ดูขัด
มาไว้ให้หมดใช่ครับ
แล้วพอพี่นิวดูโดยรวมแล้วมันได้อย่างที่เราต้องการมา
ใช่ happy นะพอตัด EP 1ออกมาดูเสร็จแบบเฮ้ยคิดถึงด้ายแดงจังเลย
อา
คือพอดูแล้วมีความกลิ่นแบบของด้ายแดง
อ๋อ
ยังมีกลิ่นอยู่
มาเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับใช่
ไม่ได้โดดจนแบบว่า
ไม่ได้โดดไม่ได้โดดยิ่งโอมฟุกต้องบอกว่าเป็นสองคนที่เอาซีนในด้าย
อืม
continue
แดงมาใช้กับเชือกป่านปุ๊บดูไม่ออกว่า
ใช่เลย อืม
ถ่ายปีเดียวกันหรออ่ะ
อ๋อ
ดูไม่ออกเลย
โชคดีที่หน้านักแสดงเหมือนเดิมทุกคน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมความสามารถก็เหมือนเดิมเก่งมากฟุกเก่งมากฟุกเก่งขึ้นมาก
เออ
อืม
เพราะว่าด้ายแดงตอนที่จำได้เลยถ่ายของฟุกอะซีนร้องไห้เยอะๆมันมีเรื่องราวของมันให้เล่า
อ่า
อา
แต่ว่าพอมาเชือกป่านมันไม่ถูกเล่าเรื่องราวตรงนั้นแล้วมันต้องร้องไห้เลย
อา
ก็ร้องไห้ก็ใช้วิธีอ่ะฟุกอ่ะดูด้ายแดงหนึ่งซีน
อาแล้ว
อ่ะอะไรเงี้ยแล้วก็มาถ่าย
อ๋อก็คือ continue กันตรงนั้นเลยเหรอ
ก็ continue กันเลยใช่ใช่ใช่มี
อะฮะ
อ๋ออ่ะแล้วของเราปีหน้าเรามีอะไรบ้างโปรเจกต์เรา
ปีหน้าตอนนี้ก็มีที่ค้างคาอยู่หนึ่งเรื่องคือองศาศูนย์
อืม
เพราะว่าปีนี้มันถูกเต็มด้วยงานทั้งงานที่ต้องงานจ้างแล้วงานที่มันต้องทำของเขาเรียกว่าภายในให้มันจบเนาะ
อืม
องศาศูนย์เป็นอีกเรื่องนึงที่ ค่อนข้างคาดหวังกับมันมากๆ
เราอยากทำมากเลยนะ
คือไม่ได้คาดหวังกระแสใดๆนะคาดหวังว่าอยากให้ผลงานออกมาดีแบบ
อา อืม
มันเป็นงานที่รู้สึกว่าความรู้สึกเดียวกับตอนทำด้ายแดง
อืม
อืม
เลยเพราะว่าองศาศูนย์เป็นนิยายที่ค่อนข้าง เป็นนิยายที่สวยงามมากๆครับก็เลยอยากปั้นกับมันให้เวลากับมันก็เลยไม่รีบเลยตอนนี้บทเสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็ขอเคลียร์งานที่มันมีอยู่ในปีนี้ให้หมดแล้วก็จะสตาร์ทองศาศูนย์โดยที่แบบ ไม่อยากทำงานทับกับเรื่องอื่น
อืมเพราะเป็นเรื่องที่เราอยากทำ
บาง
อยากทำมากๆใช่ครับอยากปั้น
มาก อันนี้คือ cast หรือยัง
ไปทำการแสดงอา
cast แล้วก็คือต่อกับมิก น้องต่อน้องมิก
อ๋อทำให้ GMM
ไม่ของเราเอง
อ๋อ
แต่ได้ต่อกับมิกมา
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรพี่นิวเพราะพี่นิวเคยพูดมาหลายรอบมาแล้วว่าอยากทำ
จริงๆมันเป็น มันเป็นเรื่อง เล่ายังไงดีวะมันเล่ายากมากเลย
เออมันเป็น
มันคือ
แนว
พระนายเขาเป็นอะไรกัน
คนที่
เรื่องก็ได้
มันคบกันตั้งแต่นักเรียนใช่ไหมแต่ว่าเปิดมาก็คือ
อา
พอตอนโตคบกันไป10 ปีแล้ววันครบรอบอะเกิดอุบัติเหตุ ตัว ตัวพระเอก พระเอกใช่น่าจะพระเอก ตัวองศาแล้วกันอ่ะเล่าอย่างงี้ตัวองศาเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ตัวองศาตัวองศา อา
แล้วตอนเด็กๆอะศูนย์ศูนย์องศาเขาเคยนั่งดูดาวตกด้วยกันแล้วคุยกันเรื่องถ้าขออธิษฐานขอดาวตกจะขออะไรแล้วตัวองศาส่งศูนย์ศูนย์ตอนนั้นไม่เชื่อเรื่องนี้แล้วพอตอนโตอ่ะพอเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเป็นเจ้าชายนิทราเสร็จ
อ๋อ
วันนั้นฝนดาวตกมีดาวตกพอดีศูนย์ศูนย์ก็เลยเหมือนขอพรอยากกลับไปแก้ไขแล้วระหว่างกลับบ้านเขาก็ถูกย้อนตัวเองไปเจอตัวเองในวัยเด็กเพื่อแก้ไม่ให้องศาเกิดรถชนอะไรเงี้ยมันจะเป็น
อืม
เป็นเกี่ยวกับ Butterfly Effect นิดหน่อยว่าถ้าแก้ปุ๊บจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นเกรดเออ ก็เกิดอะไร
อืม
เนาะ
ใช่ใช่จะค่อนข้างแฟนซีนิดนึง
อืม
ขอบคุณครับ
อาโอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
พี่นิวชอบย้อน
นิว